เด็กสาวลูกครึ่งไทยที่ได้รับพรทุกวัน แม่ของเธอรู้เรื่องนี้เข้า จึงไปที่โรงเรียนของลูกสาว และทำเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ พร้อมทั้งเร่งให้ลูกสาวรีบเก็บกระเป๋า เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถึงขั้นทำให้เกิดความวุ่นวาย ในประเทศเบลเยียมอันไกลโพ้น สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อมะลิ เป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ในกรุงบรัสเซลส์ ประเทศเบลเยียม ครอบครัวของฉันพิเศษนิดหน่อย พ่อของฉันเป็นคนผิวขาว ส่วนแม่เป็นคนเอเชีย ฉันเป็นลูกครึ่ง ได้รับยีนมาจากทั้งพ่อและแม่ ดังนั้นเราสามคนพ่อแม่ลูกจึงมีเชื้อชาติที่แตกต่างกัน แต่ครอบครัวของฉันรักและทนุถนอมกันมากกว่าใคร ฉันจึงคิดว่าเรื่องสีผิวไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร ฉันเคยคิดว่าจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ภายใต้การดูแลของพ่อแม่ตลอดไป แต่นั่นเป็นเพียงความคิดผิดๆของฉัน ชีวิตของฉันพลิกผันลงเหวในชั่วพริบตา ตอนที่ฉันเรียนอยู่มัธยมปลาย ครอบครัวของเราย้ายจากที่อยู่เดิม ไปยังชุมชนแห่งใหม่ พ่อแม่ของฉันเป็นทนายความทั้งคู่ พอดีตอนนั้นกำลังจะเปิดสำนักงานกฎหมายแห่งใหม่ และชุมชนที่ย้ายไปใหม่ก็มีโรงเรียนที่ดีกว่า จึงตัดสินใจย้ายบ้านเพื่อทั้งสองเหตุผล ตอนนั้นฉันตื่นเต้นกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านและชุมชนใหม่ แต่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชีวิตของฉันก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ฉันไม่มีวันลืมวันแรกที่ไปโรงเรียนใหม่ บรรยากาศมันช่างเย็นชา ไม่รู้ทำไมโรงเรียนนั้นถือ โง่มีนักเรียนผิวขาวเยอะเป็นพิเศษ พวกเขามองฉันด้วยสายตาเหมือนมองลิงในสวนสัตว์ เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น อันที่จริงในเบลเยียมมีอคติและภาพจำผิดๆต่อคนเอเชียอยู่แล้ว มักจะเหมารวมว่าคนเอเชียทุกคนเป็นคนจีน ถึงขั้นเกิดเหตุรุนแรงหรืออาชญากรรมขึ้น โดยเฉพาะหลังการระบาดของโควิด สิบเก้า ความเกลียดชังต่อคนเอเชียยิ่งรุนแรงขึ้น อาจเป็นเพราะเหตุนี้ เมื่อเวลาผ่านไป สายตาเหล่านั้นก็ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเยาะและดูถูก โรงเรียนในเบลเยียม มีกิจกรรมกลุ่มเยอะมาก ถ้าบังเอิญได้อยู่กลุ่มเดียวกับฉัน เพื่อนร่วมชั้นก็จะแสดงท่าทีรังเกียจ ไม่มีใครยอมกินข้าวกลางวันกับฉันเลย ฉันเลยต้องกินข้าวคนเดียว เกือบตลอด เหตุผลที่เพื่อนนักเรียนผิวขาวรังเกียจฉัน ก็เพราะฉันเป็นลูกครึ่งเอเชียที่แตกต่างจากพวกเขา ฉันรู้สึกว่ามันไร้สาระ และไม่น่าเชื่อ ที่ต้องมาทนทุกข์กับเหตุผลบ้าๆ แบบนี้ ช่วงแรกที่ถูกกีดกัน ฉันเจ็บปวดมาก คิดจะบอกพ่อแม่หลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่จะเปิดปากก็พูดไม่ออก ฉันกลัวว่าถ้าพวกท่านรู้ว่าฉันถูกรังแกเพราะสีผิว แม่จะโทษตัวเอง ที่ถ่ายทอดเชื้อสายไทยมาให้ฉัน สุดท้ายฉันก็ได้แต่เงียบไว้ แต่พ่อแม่สังเกตเห็นว่าฉันดูเศร้าซึมลงทุกวัน ก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ หลังจากซักถามอยู่หลายครั้ง ในที่สุดฉันก็ยอมเล่าความจริง เรื่องที่ถูกกีดกัน พอได้ฟังเรื่องของฉัน พ่อแม่ก็ตกใจจนพูดไม่ออก แล้วก็ดึงฉันเข้าไปกอดแล้วร้องไห้ พลางพูดว่า ที่ผ่านมาลูกต้องทนเจ็บปวดคนเดียวมาตลอดเลยสินะ จากนี้ไปพ่อกับแม่จะจัดการทุกอย่างเอง แม่ของฉันเป็นคนไทย เกิดที่ประเทศไทย พอรู้ว่าฉันถูกรังแกและกีดกัน ท่านก็ไม่ยอมอยู่เฉย วันรุ่งขึ้น แม่ไปโรงเรียนกับฉัน และขู่โรงเรียนว่า ถ้าไม่จัดการปัญหานี้ทันที ท่านจะฟ้องร้องโรงเรียนอย่างเป็นทางการ ตอนนั้นทั้งโรงเรียนวุ่นวายไปหมด นักเรียนผิวขาวที่รังแกฉันมาตลอด และพ่อแม่ของพวกเขาถูกเรียกตัวมาโรงเรียน และต้องขอโทษฉัน แม่ของฉันเป็นคนเข้มแข็งมาก ท่านไม่เคยยอมอ่อนข้อให้ใคร ท่านทำให้ทั้งโรงเรียนต้องสั่นสะเทือน แน่นอนว่าเรื่องไม่จบแค่นั้น นักเรียนที่รังแกฉันหนักที่สุดถูกไล่ออก ส่วนนักเรียนคนอื่นๆ ก็ถูกบันทึกในประวัติว่า เป็นผู้มีพฤติกรรมเหยียดเชื้อชาติ การทำแบบนี้เป็นเรื่องที่ยากมาก แต่แม่ของฉันก็ทำได้ การแก้แค้นแบบนี้น่าจะสะใจพอแล้ว แต่ไม่รู้ทำไม ฉันก็ยังไม่รู้สึกดีขึ้นเลย ฉันกินข้าวไม่ลง นอนไม่หลับ ทุกครั้งที่ส่องกระจก เห็นตัวเองที่แตกต่างจากเพื่อนชาวเบลเยียมคนอื่นๆ ก็รู้สึกหดหู่ รู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่ยุติธรรม ดูเหมือนไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกของฉันได้เลย ฉันจมดิ่งลงไปในความเศร้าหมองมากขึ้นเรื่อยๆ ที่แย่ไปกว่านั้นคือ เพราะเอาแต่ขังตัวเองอยู่ในบ้าน นิสัยก็เริ่มขี้ขลาดมากขึ้น กลายเป็นวงจรอุบาท ฉันสูญเสียตัวตนที่เคยร่าเริง และคิดบวกไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อเห็นฉันเป็นแบบนี้ แม่จึงแนะนำเพลงหนึ่งให้ฉันฟัง เป็นเพลงของวงดนตรีไทยวงหนึ่ง เนื้อเพลงเต็มไปด้วยความหวังและความกล้าหาญ เพลงนั้นราวกับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปลอบใจ ฉันโดยเฉพาะ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฉันฟังเพลงของวงดนตรีไทยวงนั้นทุกวัน น่าแปลกที่ฉันเริ่มมีความกล้าหาญขึ้นมา รู้สึกว่าจะสามารถเอาชนะความยากลำบากนี้ไปได้ เพลงที่แม่แนะนำคือเพลง ความเชื่อของวงบอดี้สแลม เมื่อเห็นฉันค่อยๆ กลับมาเป็นคนเดิม พ่อแม่ก็ดีใจมาก แต่แล้วตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ฉันสังเกตเห็นว่าพวกท่านแอบวางแผนอะไรบางอย่างกันลับๆ เวลาที่ทั้งสองคนคุยกัน พอฉันเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็จะหยุดคุยทันที มันน่าสงสัยมาก ความอยากรู้อยากเห็นของฉันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่ง ฉันก็ได้ค้นพบความลับสุดเซอร์ไพรส์ที่พ่อแม่ซ่อนไว้ ของขวัญสุดพิเศษที่พ่อแม่เตรียมไว้ คือตั๋วเครื่องบินไปประเทศไทย เมื่อเห็นว่าฉันได้รับอิทธิพลในทางที่ดีจากการฟังเพลงของศิลปินไทยและกลับมาแข็งแรงขึ้น พ่อแม่ก็ดีใจมาก พวกท่านตัดสินใจใช้โอกาสนี้ พาเราทั้งครอบครัวไปประเทศบ้านเกิดของแม่ ซึ่งก็คือรากเหง้าของฉันที่มีสายเลือดเดียวกันอยู่ เพื่อไปเที่ยวหนึ่งสัปดาห์ เรียนรู้อัตลักษณ์ความเป็นไทย และสร้างความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทย เราจะไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ สัมผัสวัฒนธรรม ช้อปปิ้ง และกินอาหารอร่อยๆ ให้เต็มที่ ซึมซับพลังงานดีๆ จากเมืองไทย แล้วพอกลับมาเราค่อยมาคุยกันดีๆ อีกทีนะ พ่อแม่พูดกับฉันพร้อมรอยยิ้ม พวกท่านคงคิดว่า ฉันจะดีใจที่ได้ยินแผนเที่ยวประเทศไทย ใช่ ฉันยอมรับว่าดีใจมาก แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกกังวล แม้ว่าฉันจะหลุดพ้นจากความทรงจำอันเจ็บปวด เรื่องการถูกรังแกแล้ว แต่ฉันก็ยังไม่ค่อยสบายใจกับสายตาของคนอื่นอยู่ดี อีกอย่าง ถึงแม้ประเทศไทยจะเป็นบ้านเกิดของแม่ แต่สำหรับฉันแล้วมันก็เป็นแค่ประเทศที่ไม่คุ้นเคย ฉันกังวลว่าที่ประเทศไทยจะมีการเหยียดเชื้อชาติเหมือนกันหรือเปล่า ถึงฉันจะมีสายเลือดไทย แต่ฉันก็ไม่ใช่คนไทยเต็มตัว และแน่นอนว่า ฉันก็ไม่ใช่คนยุโรปเต็มตัว เป็นแค่ลูกครึ่งที่ดูไม่เข้าพวก ไม่กี่วันต่อมา ฉันก็ได้ขึ้นเครื่องบินไปประเทศไทย หัวใจของฉันเต้นแรง ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะความกังวลหรือความตื่นเต้น แต่หัวใจของฉันเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมา พ่อแม่ที่นั่งอยู่ข้างๆ จับมือฉันไว้แล้ว ยิ้มพลางพูดว่าไม่เป็นไรนะ อันที่จริงแล้ว แม่ของฉันเป็นเด็กกำพร้าในประเทศไทย ท่านถูกรับไปเลี้ยงที่เบลเยียมตั้งแต่ยังเล็กมาก และไม่มีญาติพี่น้องที่นี่เลย แต่แม่ก็ภูมิใจในความเป็นไทย และรักประเทศไทยมาโดยตลอด แม้จะไม่มีครอบครัว แต่ท่านบอกว่าประเทศไทยก็เปรียบเสมือนพ่อแม่ของท่าน และท่านก็เก็บประเทศไทยไว้ในใจเสมอ ฉันคำนวณเวลาที่จะไปถึงแล้ว ก็สวมหูฟัง เริ่มฟังเพลงโปรดของวงบอดี้สแลม ฉันหวังว่าประเทศไทยจะเป็นเหมือนกับเพลงนี้ เหมือนกับหัวใจของแม่ ที่จะทำให้ฉันตกหลุมรักได้ ไม่นานนัก ฉันก็ได้พบกับประเทศไทยที่ไม่ใช่แค่ตรงตามความคาดหวัง แต่ดีเกินกว่าที่ฉันคาดไว้มากก่อนอื่นเลย สนามบินสุวรรณภูมิแม้จะไม่ใช่สนามบินที่สร้างใหม่ล่าสุด แต่ก็เป็นสนามบินที่เป็นมิตรที่สุดเท่าที่ฉันเคยไปมา สามารถสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของผู้คน จริงๆ แล้ว อาคารไม่ได้ถูกประเมินว่ายอดเยี่ยมเพราะสร้างใหม่ สูงใหญ่ หรูหรา หรือมีอุปกรณ์ที่ดีที่สุดเสมอไป สนามบินสุวรรณภูมิมีความงดงามที่เรียบง่ายและเป็นกันเอง ที่สำคัญที่สุดคือ บรรยากาศที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยน้ำใจแบบไทยๆ และคนที่เดินผ่านไปมาในสนามบินก็ดูดี แต่งตัวสุภาพเรียบร้อย แต่คนไทยไม่ได้มีดีแค่ภายนอก ภายในก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน ตอนที่ครอบครัวเรากำลังมองหากระเป๋าเดินทาง แม่แม่ของฉันจะถูกรับไปเลี้ยงที่เบลเยียมตั้งแต่เด็ก และไม่เคยกลับมาเมืองไทยเลย จึงเหมือนมาครั้งแรก พวกเรามองหากระเป๋าเดินทางกันอย่างไม่คล่องแคล่ว และค่อนข้างวุ่นวาย แต่ไม่มีคนไทยคนไหน แสดงความไม่พอใจกับเราเลย แถมยังมีชายไทยคนหนึ่งเดินเข้ามาช่วยเราด้วยภาษาอังกฤษที่คล่องแคล่วทำให้เราหากระเป๋าได้ง่ายขึ้น ในตอนนั้นฉันสัมผัสได้ว่าความมีน้ำใจของคนไทยนั้นมาจากใจจริง โชคดีที่แม้แม่จะไปอยู่เบลเยียมตั้งแต่ยังเล็ก แต่ท่านก็เรียนภาษาไทยที่บ้านมาตลอด จึงสามารถพูดภาษาไทยได้ค่อนข้างคล่องแคล่ว ด้วยความประทับใจแรกที่ดีเยี่ยม เราจึงขึ้นรถไฟฟ้า Airport Rail Link เพื่อไปยังโรงแรม ระหว่างทางจากสนามบินสุวรรณภูมิเข้าสู่กรุงเทพ ทิวทัศน์ของเมืองก็ค่อยๆ ปรากฏขึ้น มันสวยงามมาก ฉันเคยดูมิวสิกวิดีโอเพลงไทยมามากมาย ตอนที่ฟังเพลง ตอนนี้ได้มาเห็นทิวทัศน์ที่เคยปรากฏในวิดีโอด้วยตาตัวเอง รู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอ หรือเหมือนกำลังฝันไป การเดินทางยังไม่ทันจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ แค่ได้มองดูทิวทัศน์ของกรุงเทพ ฉันก็รู้สึกได้รับการเยียวยาแล้ว ฉันรู้สึกว่าตัวเองกำลังตกหลุมรักประเทศไทยเข้าอย่างจัง แต่นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อฉันได้เริ่มสัมผัสกับประเทศไทยอย่างแท้จริง ประเทศไทยก็เผยให้เห็นความสวยงามอีกมากมาย ที่สำคัญที่สุดคือ ประเทศไทยสะดวกสบายต่อการเดินทางมาก ก่อนอื่นเลย ระบบขนส่งสาธารณะดีเยี่ยมอย่างน่าทึ่ง ทุกสถานีสำคัญ มีป้ายรถเมล์หรือสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที และที่ป้ายรถเมล์ยังมีป้ายบอกสายรถและเส้นทางเดินรถทำให้ไม่สับสนเวลาจะขึ้นรถในเบลเยียม บริษัทรถบัส แต่ละภูมิภาคจะแตกต่างกัน และต้องซื้อตั๋วใหม่ทุกครั้งที่ข้ามเขต แต่ในประเทศไทยแค่มีบัตรแรบบิตการใบเดียว ก็สามารถเปลี่ยนสายรถได้อย่างสะดวกสบาย นี่เป็นเรื่องที่สะดวกอย่างไม่น่าเชื่อจริง ๆ และเมื่อใช้แอปพลิเคชันขนส่งสาธารณะ ก็สามารถรู้ได้อย่างแม่นยำว่ารถคันต่อไป จะมาถึงเมื่อไหร่ เส้นทางเดินรถ และตำแหน่งปัจจุบันของรถ สะดวกมาก ระบบขนส่งสาธารณะของเบลเยียมไม่ค่อยดีนัก ถ้าไม่มีรถจะใช้ชีวิตลำบากมาก แต่ระบบขนส่งสาธารณะของไทย เกือบจะสมบูรณ์แบบ รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องซื้อรถเลย พ่อที่อยู่ข้างๆพูดขึ้นมาว่า น่าอิจฉาคนไทยจริงๆ ถ้าขนส่งสาธารณะของเบลเยียมดี เหมือนของไทยนะ พ่อจะรีบขายรถแล้ว มาใช้รถสาธารณะเลย ฉันคิดแบบเดียวกันขณะมองพ่อบ่น แม่กับฉันก็หัวเราะออกมา ตอนนั้นเองเราก็ได้เห็นภาพที่น่าตกใจ ขณะที่เรากำลังนั่งรถไฟฟ้าเพื่อไปสยาม แหล่งรวมสินค้าแฟชั่นของไทย ที่สถานีแห่งหนึ่ง มีชายชราผมขาวขึ้นรถมา แล้ววัยรุ่นคนหนึ่งก็ลุกจากที่นั่งของตัวเอง ให้ท่านนั่งอย่างไม่ลังเล ทั้งที่เป็นคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักกัน แต่ดูเหมือนวัยรุ่นคนนั้น จะคิดว่าเป็นเรื่องปกติที่ต้องดูแลผู้สูงอายุ และแม้ว่าเสียงของพนักงานขับรถจะฟังดูดุไปหน่อย แต่เมื่อผู้โดยสารขึ้นลงจากรถ เขาก็จะชะลอความเร็วเป็นพิเศษ หรือแม้กระทั่งจอดรอจนกว่าพวกเขาจะขึ้นลงเรียบร้อย เพื่อป้องกันไม่ให้กลม เบลเยียมแม้จะให้ความสำคัญกับมารยาทต่อผู้อื่น แต่เพราะมีความเป็นปัจเจกนิยมสูง จึงไม่ได้มีน้ำใจต่อคนชราที่ไม่ใช่คนรู้จักเหมือนคนไทย ตัวอย่างเช่น คนเบลเยียมเมื่อสบตากับคนชราแปลกหน้าบนรถโดยสาร ก็จะแค่พยักหน้าให้ แต่ไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องลุกให้นั่ง แต่คนไทยดูเหมือนจะให้ความเคารพผู้สูงอายุอย่างจริงใจ ทำให้ฉันเริ่มมองพวกเขาในมุมที่ต่างออกไป คุณภาพภายในที่ยอดเยี่ยมของคนไทย ยังปรากฏให้เห็นอีกหลายครั้ง คนไทยจะไม่เดินผ่านประตูที่เปิดทิ้งไว้เฉยๆ แต่จะคอยดูเสมอว่ามีใครตามมาข้างหลังหรือไม่ สำหรับพวกเขาแล้ว การช่วยจับประตูให้คนที่ตามมาข้างหลังดู เหมือนจะไม่ใช่เรื่องลำบากอะไรเลย คนไทยจะไม่สูบบุหรี่ในที่ที่มีคนอยู่ แม้จะสูบในที่ที่ไม่มีคน แต่เมื่อมีคนเดินมาก็จะหยุดทันที เป็นการให้เกียรติคนที่ไม่สูบบุหรี่อย่างมาก เมื่อได้เห็นสิ่งเหล่านี้ ฉันก็ตระหนักว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่จริง ๆ เหตุผลที่ฉันคิดเช่นนี้ ก็เพราะสิ่งอำนวยความสะดวกของไทยครบครันมาก ทั่วทุกแห่งในประเทศไทย เต็มไปด้วยร้านสะดวกซื้อ ตั้งแต่ขนมขบเคี้ยวไป จนถึงของใช้ในชีวิตประจำวัน แน่นอนว่าเบลเยียมก็มีร้านสะดวกซื้อ แต่โดยทั่วไปแล้ว ในเมืองเล็กๆ จะมีเพียงร้านเดียวที่อยู่คู่กับปั๊มน้ำมัน เมื่อเทียบกันแล้ว ร้านสะดวกซื้อในไทย มีอยู่ทุกหัวมุมถนนจริง ๆ ร้านสะดวกซื้อเหล่านี้ยังมีบริการส่งพัสดุ หรือจ่ายบิลต่างๆ และยังเปิดให้บริการในวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วย เพราะสถานที่ที่ครบครันเหล่านี้เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนไทยจึงสามารถตอบสนองความต้องการของตัวเองได้ โดยไม่จำกัดเวลา นอกจากนี้ แสงสว่างจากร้านสะดวกซื้อยังทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น เมื่อต้องเดินในเวลากลางคืน อันที่จริงแล้ว ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความปลอดภัยดีที่สุดในโลก ทำให้ฉันสามารถเพลิดเพลินกับค่ำคืนที่ผ่อนคลาย และสนุกสนานกับพ่อแม่ได้อย่างสบายใจ เบลเยียมแม้ว่าตำรวจจะมีอำนาจมาก แต่อัตราการเกิดอาชญากรรมก็สูง มีเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่อยครั้ง และยังมีแก๊งอันธพาลอาละวาด ดังนั้นการออกไปข้างนอกตอนกลางคืน จึงต้องระมัดระวังอย่างมาก เมื่อเทียบกันแล้ว กลางคืนของประเทศไทย สงบสุขมาก ราวกับเป็นอีกโลกหนึ่งเลยทีเดียว